เนี่ยเป็นไปได้ว่าให้ระวังการทะเลาะนะ ระวังทะเลาะกับแฟนคุณ คุณมีคู่แข่งนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือก อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ คุณก็อาจจะมีคนเป็นคู่แข่งนะคะในเรื่องความรักได้นะ แล้วก็ระวังการทะเลาะนะคะ ห้าไม้นะนะคะ โอเค เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งสิ อีกใบหนึ่ง เป็นเพิ่งจะเริ่มต้นคบกันหรือดิวกันนะ กองที่สองเนี่ย เขาก็ชอบคุณแหละ เราไม่อยากใช้คำว่ารักเลย Emperor โอ้แต่คุณดิวกับเนี่ยนะ ผู้ชายแบบมีอีโก้นะคะ แล้วก็ชอบควบคุมความสัมพันธ์ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนแบบความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่หวานแหววนะคะ เขาไม่มีเวลาให้คุณ เขาแบกรับภาระหน้าที่ต่างๆ เพราะว่าเป็น Emperor หมายถึงอาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้ อาจจะเป็นคนที่มีลูกน้อง อาจจะอยู่ในตำแหน่งยศสูงๆนะคะ ยศใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีเวลามาเล่นกับคุณอะไรเงี้ย ชอบก็ชอบ แต่ว่าต้องระวังให้ดีว่าเขาก็ค่อนข้างดิวยาก คือเขาจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ เก็บอาการอะไรอย่างเงี้ย ชอบรักคุณเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยพูดมาก เขาอาจจะแสดงอะไรบางอย่าง อาจจะซื้อของมาให้เลย จบนะคะ ไม่ได้บอกว่า เออ ฉันชอบเธอนะ ฉันรักเธอนะ ไม่ เขาอาจจะเป็นแบบสายผู้ใหญ่นะคะ สายผู้ใหญ่หน่อยนะ กองที่สองเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อที่คลิปที่สองกัน คลิปที่สองนะคะ คนที่เงียบหายจากคุณไป เขานิ่งหรือว่าเขานอกใจ ที่เขานิ่งเขาเงียบหายไปเนี่ย เพราะว่าเขานอกใจหรือว่าเขาแค่นิ่งนะคะมาดูกัน ก็จะใช้ 3 เด็กนะคะ3เด็กนะคะในการเล่นเนาะ Pick a card นะคะมาดูใครได้บ้างนะคะเด็กที่หนึ่งนะคะ เด็กที่หนึ่ง Voice Tarot นะคะ เด็กที่สองจำเรียกยากชื่อ อันนี้เด็กที่สาม Two Heart นะคะ ใช่ไหมใช่ นะคะ โอเคปะทำสมาธิได้แล้วเนาะนึกถึงหน้าเขานะคะ คนที่นิ่งหายจากคุณไป คนที่นิ่งหายจากคุณไปเนี่ยเขานิ่งไปเพราะอะไร เขานิ่งไปเพราะว่าเขานอกใจหรือว่าเพราะอะไรนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าได้พลังงานที่ไม่ดีไปไม่ต้องคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าคุณฟัง นิทานนะคะไพ่เล่าเรื่อง ไพ่เป็นตัวกลางสื่อ เรื่องราว ของบางคนบางท่านบางเคสเท่านั้นนะคะ เพราะมันไม่ใช่ดวงของคุณ น้องไม่อินเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติ มาดูตัวเขาก่อนนะ มาดูสถานการณ์คุณกับเขาก่อนนะคะ ว่าคุณกับเขาสถานการณ์เป็นยังไง9เหรียญ คุณหรือเขาก็ได้เป็นคนที่มีฐานะนะคะ เป็นคนที่มีเงิน เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่นะคะ เป็นคนขยันนะ8เหรียญนะคะ เป็นคนชอบทำมาหากิน ชอบลงทุน ชอบทำงาน นะคะ รักความมั่นคงนะคะ เนี่ยคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Knight of Cup คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรืออายุเท่าๆกัน เราต้องมาดูก่อนนะ เป็นคนโสดที่แท้ทรูแหละ ที่แน่ๆคุณ นะคะ ยังไม่มีครอบครัว 9ไม้เห็นไหม คุณเป็นคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อการงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาระด้วยภาระเยอะนะคะ วันนึงไม่ค่อยจะว่าง นะ แล้วก็ Eight of Wands ตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นทำงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือว่า กำลังคิดอะไรอยู่ในหัว ไอเดีย คิดอยากจะทำอะไรใหม่เพิ่ม หรือว่า กำลังเพิ่ม